ซึ่งวันนี้นะคะน้องเจ้าขาเนี่ยพาเพื่อนๆนะคะ มาอยู่กันที่งานเกษตรนะคะ เจ้าคุณทหารแฟร์ค่ะ ปี 2566 นะคะ อ่ะอันนี้ก็คือ 20 บาทจะเป็น 3 ลูก มันต้องเที่ยงยังไงคะพี่ ทำไมรู้สึกจิตใจมันไม่ดีเลยดูหนาวซิกๆเลย ขออนุญาตนะพี่มาก่อนหนูนะหนูไม่รู้ปลาโดนเปล่าหนูไม่รู้ปลาโดนเปล่าเข้ามาปุ๊บก็จะเป็นป้อนอาหารสัตว์น้องเชื่องนะเชื่องมากเลย ไปซื้อไหมคะ
25 บาทเลยค่ะแก้วร้านนี้มีฝาให้ด้วยนะคะ
มีฝาให้ด้วย
เดินเดิน
ร้านอื่นมีฝาหรือเปล่าไม่รู้ร้านนี้มี
ร้านนี้มีฝาค่ะ
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะภายในงานก็มีอยู่หลากหลายฉากเลยก็สามารถเลือกถ่ายได้
ก็คือเข้ามาก็จะเป็นโซนต่างๆ ถ่ายรูปได้เลยแสงนี่คือสวยมากเลยอะเพื่อนๆคือแบบ ได้ฉากหลังที่สวยแล้วใช่ไหมแล้วแบบมีเมฆที่แบบลอยด้วยโอ้โห สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ ก็มาเจอน้องเจ้าขาแล้วค่ะ กับเที่ยวป่ะ จ้าวขาพาไปค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะน้องเจ้าขาเนี่ยพาเพื่อนๆนะคะ มาอยู่กันที่งานเกษตรนะคะ เจ้าคุณทหารแฟร์ค่ะ ปี 2566 นะคะ งานเนี่ยจะจัดขึ้นนะคะ วันที่ 10 ถึง 19 นะคะ กุมภาพันธ์นะคะเขาก็จะบอกว่ามีอาหาร4ภาค ตลาดนัดนะคะ ก็จะมีสินค้าการเกษตรดอกไม้นะคะ แล้วก็ไม้ประดับสัตว์เลี้ยงอุปกรณ์การเกษตรนะคะ แล้วก็มีอาหารเด็ด ๆ ด้วยนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยน้องเจ้าขาพาเพื่อนๆมาอยู่ตรงทางเข้านะคะคณะเทคโนโลยีการเกษตร เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปชมบรรยากาศด้านในกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ
ได้
ได้ไหมเอ่ยโอเคค่ะ มาเริ่มเลยนะ โอเคค่ะ พี่คะอย่างร้านนี้ชื่อร้านชื่ออะไรคะพี่
ส้มตำสี่หน่อค่ะแต่ว่าเขียนในป้ายก็คือเขียนว่าส้มตำแซ่บ
มีอะไรบ้างคะพี่เมนูอยากรู้มากแหมดูแซ่บเหลือเกินแม่ค้านี่แซ่บแซ่บ
เมนู <laughs>
เราต้องสั่งก่อนอ๋อ
ใช่ค่ะต้องสั่งก่อนค่ะ
มีเมนูอะไรบ้างอันนี้พี่ทำเมนูอะไรคะพี่
ตอนนี้ทำปูปลาร้าอยู่ค่ะ
ปูปลาร้าอ๋อส่วนใหญ่
ใช่ต่อไปจะเป็น
เขากินอะไรกันนะคะพี่
เป็นปูปลาร้าค่ะ
ปูปลาร้าส่วนไหนเนาะโอ้ มีอะไรบ้างเนี่ยอ๋อมีหลายอย่างเหมือนกันนะคะ มีตำไทยตำไทยปูนะปลาร้าก็มีนะ แล้วก็มีไข่เค็มหมูยอโอ้โหสุดยอดเลย นี่น่าจะแซ่บน่าดูเลย โอ้
ไหมครับ
ฮะ
ลองสักครกไหมครับ
เราสักครกแต่ขอเอาแบบธรรมดาได้ไหมพี่ธรรมดาแล้วกันค่ะเอาเป็นตำไทยตำไทยแล้วกันค่ะพี่
มือตำส่งตรงมาจากอุบล
ส่งตรงจากอุบลโอ้โห
เครื่องมา
มาจากอุบลเลย แล้วก็มา
เนี่ยถ้าไม่ใช่งานนี้เนี่ยกินไม่ได้นะ ต้องมาที่นี่ตอนนี้เท่านั้นนะ
ต้องมาที่นี่เท่านั้นค่ะ
เนี่ยแซ่บๆกันเลยค่ะ พี่ขอโทษอย่างเขาบอกว่าข้างในอ่ะจะเป็นโซนนักศึกษามีร้านไหนเด็ดแนะนำหนูไหมพี่
โซนนักศึกษาใช่ไหมคะ มันก็จะมีฝั่ง
เอาแล้ว
ฝั่งซ้ายมือ
ไปต่อพี่ต้องสู้
ฝั่งซ้ายมือใช่ มันก็จะมีฝั่งซ้ายมือ
ซ้ายมือ
แล้วก็ตรงไปมันก็จะขายพวกลูกชิ้นทอดหรือว่าอะไรธรรมดา
เด็ดอยู่เนาะ
ก็ได้อยู่
ก็ได้อยู่โอเคเดี๋ยวต้องลองแล้วพี่เขาแนะนำแล้วนะ
ค่ายอาสาที่จังหวัดกาญ
ไม่ใส่ปลาร้านะของมัน
ขวาสุดซอย
เลี้ยวขวาสุดซอยจะมีสอยดาว
ใช่ครับสอยดาวของ
นักศึกษา
พัฒนาการเกษตรใช่ จะเป็นเอาเงินอะไปทำค่ายอาสา
อ๋อ ก็คือเข้าไปทางนี้ฝั่งขวามือเลยใช่ไหมพี่
ใช่ขวามือตรงสุดซอยเลยครับบอกสอยดาว
ได้เดี๋ยวไปจัดเลยค่ะพี่ขอบคุณค่ะพี่เขาแนะนำแล้วต้องไปตามนะ
ใช่ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
เหงื่อโคตรแตกเลย ก็มีถังขยะ อันนี้นะคะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วกับเมนูตำไทยใช่ไหมคะพี่ อ๋อ ค่ะ
อ๋อ อันนี้เนี่ยจะไปออนช่องไหนครับ
อันนี้มาจากช่องเที่ยวป่ะเจ้าขาพาไปค่ะ พี่ฝากพูดชื่อช่องนิดนึง
อ๋อ
เที่ยวป่ะเจ้าขาพาไป
ไปพา เอ้ยเที่ยวเที่ยวป่ะเจ้าขาพาไป
ไป ฝากด้วยนะคะพี่
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ไปเดี๋ยวเราไปดูตรงโซนข้างในต่อนะคะ ไปลุยกันเลยค่ะเพื่อนๆพี่คะขอโทษนะคะ อย่างโซนที่เป็นนักศึกษาเนี่ยจะมีตรงไหนบ้างอะคะพี่
ก็จะมีตรงนี้เป็นล็อกแรกเลยครับ
อันนี้ล็อกแรกเลยตั้งแต่เข้ามาใช่ไหม
ใช่ครับผมแล้วก็จะเป็นช่วงไปตรงนู้นเลยครับ
ข้างในนู้นเลยใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับ
อ๋อ
จะแบ่งออกเป็น3โซนหลักๆก็คือตรงนี้ก็เป็นของนักศึกษาแล้วก็ต้นไม้ฝั่งนั้นจะเป็นของกินครับ
อ๋อ ก็คือฝั่งนี้จะเป็นโซนนักศึกษาหน่อยเนาะ แล้วก็ตรงนู้นจะเป็นต้นไม้แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อันนี้ของบูธพี่นี่เป็นเกี่ยวกับอะไรคะพี่
ของผมขายไอติมหลอดครับ
ไอติมหลอดมีรสอะไรบ้างคะพี่
ก็จะมีน้ำเขียวปูฮาวายน้ำส้มน้ำแดงอะไรครับเป๊ปซี่
ส่วนใหญ่เขากินเป็นรสไหนกันนะคะพี่
ก็นิยมเป็นน้ำส้มกับเอสเนี่ยครับ
อ๋อนั้นหนูเอาชุดหนึ่งก็ได้ค่ะพี่
ครับผม
ค่ะ มีรสอะไรบ้างแนะนำมาเลยค่ะพี่
ก็ราคาเราก็
อันนี้คือ ต้องทำยังไงคะพี่
เขย่าค่ะ
เขย่าก่อนเนาะ
แต่ตอนนี้มันก็เริ่มแข็งแล้ว
แล้วงี้เราจะรู้ได้ไงว่าอันไหนแข็งอะคะพี่
เราจับอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ จับเราก็จะรู้เลย อ๋อ โอเคค่ะ มาเลือกมาให้หนูสักอันหนึ่ง
ได้ค่ะ
จากนั้นก็ไปใส่ในกระติกตรงนั้นใช่ไหมคะพี่ เพื่อให้มันหลุดออกมาใช่ไหม
ใช่ค่ะให้มันละลาย
นี่มาแล้ว
อย่างนี้ค่ะ
นี่ได้แล้ว อันนี้พี่ขายยังไงคะพี่ ราคาเท่าไหร่คะ
3 ไม้ 20ค่ะ
3 ไม้ 20
ถ้าไม้เดียวก็ไม้ละ7ครับ
อ๋อถ้าไม้เดียวก็ไม้ละ7 บาทใช่ไหมแต่ว่าถ้า3ไม้ก็20นะคะ
ครับผม
โอ้โหน่าทานมากพี่คะไม่ต้องถุงก็ได้ค่ะพี่มาเลยก็ได้ค่ะ อันนี้นะคะ อันนี้เป็นโคลาใช่ไหมคะพี่โคลานะเราเห็นแล้วนึกถึงแบบใบเด็กๆเนาะที่แบบเราจะแบบซื้อกินกันนะเอามาเดี๋ยวลองชิมดูนะคะ โอ้เพื่อนๆร้อนๆแล้วมากินเย็นสดชื่นตรงนี้คือโซนอะไรนะคะพี่เพื่อนๆจะได้เข้ามาเลย
โซนนักศึกษาค่ะ
โซนนักศึกษา
ใช่ค่ะ
เพราะไม่ใช่อะไรพี่ทางเข้ามันเข้าได้สองทางใช่ป่ะมันจะมีทางนู้นกับตรงนี้หนูก็เลยงงไงว่าเออตรงนี้คือตรงไหนก็คือเข้ามาปุ๊บเจอเลยตรงนี้เลยเนาะ
ใช่
โอเคค่ะฝากด้วยร้านชื่ออะไรนะคะพี่ฝากร้านนิดนึง
ร้านไอติมหลอดค่ะ
ร้านไอติมหลอดเข้ามาเจอเลยนะคะ อยู่ร้านที่2ใช่ไหม
ร้านที่2
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ชิมต่อนะอร่อยมากเลยพี่ ตอนนี้เข้ามาด้านในนะคะ ก็จะมีร้านลูกชิ้นปิ้งนะอิสลามทำได้นะคะ เพื่อนๆแล้วก็ร้อนๆเลยแล้วก็มีเป็นเหมือน เหมือนฟรุตสลัดเหรอนู่นน่าทานมากเลยค่ะเพื่อนๆ แต่เมนูน่าทานทั้งนั้นเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นร้านขายกระต่ายนะมีทั้งกระต่ายน้องน่ารักมากเลยขนปุกปุยนะ แล้วก็มีนกด้วยนะนี่ นกนี่คือสีสันสดใสมาก น้องซนเหมือนกันแล้วเนี่ย <laughs> น่ารักน่ารักค่ะ เอ๊ะนี่คุ้นๆอ๋อนี่ชูการ์ไรเดอร์ป่ะน่าจะใช่โอ้นี่น้องยังตัวเล็กๆเลยนั่งกินนะงับๆเลยอะ น่ารักเกินปุยมุ้ยอันนี้ก็จะเป็นโซนเข้ามาปุ๊บก็จะเป็นป้อนอาหารสัตว์อันนี้มีให้อาหารเต่าด้วย อันนี้มีให้อาห นกด้วยนะคะ น้องดูเชื่องมากเลยอะ ดูจิโคตรเชื่องเลยอะ
แล้วมาแล้ว20 บาททุกอย่างเลย ว่าอะไรเปล่า เปล่าเปล่า20 บาท20 บาท20 บาท
เมื่อกี้เห็นน้องก็ตกใจบี้นะน่ารักมากเลย แล้วก็ข้างๆจะเป็นหนูฮิปโปโปนะฮิปโปโปแคะ
เร็วเลย20 บาททุกอย่างเลยจ้า อันนี้เป็นงูไพทอนพี่ไม่มีพิษขี้เล่น ใช่พี่
โอ้เพื่อนๆแม่น้องเชื่องนะเชื่องมากเลย อันนี้เป็นนกนะ <laughs> เดี๋ยว นกจิกมือ <laughs> อันนี้น่าจะเป็นโซนนักศึกษานะคะเพื่อนๆก็จะมีทั้งปลาเผานะแล้วก็น้ำแข็งใส โอ้ยมีร้านชื่ออาสาพาไปดื่มซะด้วยเป็นอิตาเลียนโซดานะโอ้โหอันนี้น่าจะเป็นโซนนักศึกษาแล้วค่ะเพื่อนๆเดินกันแบบยาวเลยนะ พี่คะนี้เมนูอะไรอะคะพี่แนะนำหนูหน่อย
อันนี้เป็นไข่ครกค่ะ
ไข่ครก
ใช่
อ๋ออันนี้จะมีให้เลือกหน้าค่ะพี่
เลือกได้ค่ะ
มีอะไรบ้างคะพี่
มีอันนี้เป็นไส้กรอกแล้วก็ไก่สับแล้วก็ปูอัด
นอกจากอาหารอร่อยแล้วแม่ค้างานดีมาก อันนี้คือโซนร้านอะไรคะพี่แนะนำนิดนึงร้านชื่ออะไรเอ่ย
อันนี้ชื่อร้านไข่ครกกับสตรอเบอรี่นมสดค่ะ
อ๋อก็คือเข้ามาตรงนี้เลยเนาะ
ใช่ค่ะ
โอ้น่าทานมากเลยค่ะขายยังไงคะพี่
อันนี้จะขายกล่องละ35
กล่องละ30อันนี้ก็คือเลือกหน้าได้เลยเนาะโอ้น่าทานมากขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ต่อมานะคะเรามาอยู่กันที่ร้านก็ร้านอะไรเอ่ยเดี๋ยวดูดิ อ๋อมาลงไอซ์ มาลองแข็งเหรอ ตอนนี้เรามาอยู่กันอีกร้านหนึ่งแล้วนะคะร้านชื่ออะไรนะคะพี่ มาลองไอซ์ใช่ไหมคะพี่ขออีกทีค่ะชื่อร้าน
มาลองไอซ์
มาลองไอซ์เป็นเกี่ยวกับอะไรคะพี่น้ำแข็งใสเหรอ
เป็นน้ำแข็งใสค่ะแล้วก็ฝั่งนี้เป็นน้ำถุงค่ะแล้วพร้อมถุงมันจะมี
อ๋อมีเครื่องดื่มด้วยโอ้หลากหลายเลยนะอันนี้สั่งคืออะไรคะพี่
อันนี้เป็นน้ำแข็งใสค่ะ
เป็นแก้วเลยนะสามารถหยิบทานได้เลยเนาะ
ค่ะได้อันนี้25 บาทค่ะได้หมดเลย
โอ้ก็คือถ้ามาซื้ออย่างนี้ปุ๊บเราก็หยิบเดินทานได้เลยชิวๆเลยเนาะพกพาสะดวกเลยอ๋อขอบคุณค่ะ เราแบบอยากรู้ว่าตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรอะคะโซนอะไร
โซนนี้ทั้งโซนจะเป็นของโซนเด็กนิเทศหมดเลย
พี่แป๊บนึงพี่ดูแล้วค่ะพี่ พี่คะโซนตรงนี้คือโซนอะไรนะคะ
ตรงโซนนี้ทั้งหมดนะครับจะเป็นของสาขาวิชานิเทศเกษตรครับก็คือมันข้างในจะมีนิทรรศการถ่ายภาพครับตรงนี้เป็นร้านอาหารครับส่วนตรงนั้นก็เป็นเหมือนแบบว่าสะพานอธิษฐานครับแต่ว่าคนที่ซื้อเข้าข้างในก็จะได้รับคำอธิษฐานแขวนตรงนั้นครับส่วนโซนตรงนี้ที่อยากได้ความสนุกหน่อยก็มาปลาสาวน้อยตกน้ำ
ตอนนี้สาวน้อยยังไม่มา
ยังไม่มา
รอสาวน้อยมันมากี่โมง
อีกสักพัก
อีกสักพักเดี๋ยวสาวน้อยมานะคะก็คือจะเป็นกิจกรรมสาวน้อยตรงนี้เลยเนาะ
ใช่ครับ
อันนี้เกมเล่นยังไงคะพี่
อันนี้จะได้3ลูก20 บาท
3ลูก20 บาท
แต่ว่าถ้า50 บาทจะได้7ลูกครับ
อ๋อได้7ลูกแต่ห้านี้จะได้แค่3ลูกใช่ไหมโอ้เดี๋ยวรอสาวน้อยก่อนนะเดี๋ยวน้องค่ะไปชมวิวงูก่อนนะคะค่ะไม่เป็นไรค่ะขอบคุณ อันนี้เป็นไอติมหลอดอีกแล้วนะคะ พี่คะร้านชื่ออะไรคะพี่ ร้านชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อแบงค์ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ชื่อร้านชื่อร้านพี่ใจเย็นใจเย็น แหมโปรโมทก็น่าดูเลยตัวตึงยังไงนะเนี่ยอันนี้ร้านชื่ออะไรคะพี่ฝากนิดนึง สมาร์ทฟาร์ม เป็นเกี่ยวกับอะไรบ้างก็คือจะมีไอติมหลอดใช่ไหมคะพี่
มีไอติมหลอดแล้วก็เป็นเนื้อย่างค่ะ
อ๋อมีเนื้อย่างด้วยนะคะ คือโซนตรงนู้นใช่ไหมคะพี่ขายเกี่ยวกับอะไรบ้างคะพี่เนื้อย่าง
ขายก็จะมีเนื้อจระเข้ย่าง เนื้อหมูย่าง เนื้อวัวย่าง แล้วก็กุ้งย่างเสียบไม้ค่ะ แบบบาร์บีคิว
น่าทานมากเลย เข้ามาปุ๊บเนี่ยคือเจอร้านเลยนะคะ
ใช่
ขอบคุณค่ะฝากร้านอีกทีนะคะพี่ชื่อว่า
ฝากร้านสมาร์ทฟาร์มไว้ด้วยนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโซนนักศึกษาหมดเลยนะคะ เพื่อนๆก็คือแบบใครอยากมาทานแบบของอร่อยนะ แล้วก็แบบนักศึกษางานดีมาตรงนี้ได้เลย อันนี้นะคะก็จะเป็นขนมปังปิ้งนะแล้วก็จะมีเป็นแบบพวกลูกชิ้นย่างนะโอ้โหน่าทานเหลือเกิน อันนี้เป็นเครื่องดื่มน้ำอัดลมนะคะ มีขายยังไงบ้างคะพี่ร้าน
น้ำนะคะมีปริมาณเท่านี้ค่ะแก้วละ25
แต่ชอบจังเลยคนคุยเก่ง
ใช่ค่ะแก้วละ25 บาทนะคะ ก็มีน้ำโค้กแฟนต้าแฟนต้าองุ่นนะคะ มีน้ำส้มแล้วก็น้ำแดงแล้วก็น้ำเขียวค่ะ
อ๋อใครคอแห้งมาได้เลยนะ
แน่นอนค่ะแก้วใหญ่ขนาดกิน2แก้วนะคะ เรามีโปรโมชั่นค่ะ
มีโปรโมชั่น
แก้วนะคะ เราจะมีให้จับฉลาก
อ๋อ
แน่นอน
ใช่ไหมคะ
มันจะมีทั้งข้างในก็จะมีทั้งฟรีลด5 บาทหรือบางทีก็อาจจะอด
อ๋อก็คือมีกิจกรรมให้ได้ร่วมสนุกกันด้วย
ซื้อ2แก้วนะคะแล้วสนใจซื้อไหมคะ25 บาทเลยค่ะแก้วนี้มีฝาให้ด้วยนะคะ
มีฝาให้ด้วย
เดินเดิน
ร้านอื่นมีฝาหรือเปล่าไม่รู้ร้านนี้มี
ร้านนี้มีฝาค่ะแถมหลอดด้วย
โอเคค่ะแม่ค้างานดีด้วยน่ารักใส่หูแมวด้วยนะเมียวด้วยขอบคุณค่ะร้านชื่ออะไรขอฝากร้านนิดนึง
ร้านชื่ออะไรคะคุณที่หนึ่ง
น้ำรักพี่โชนครับ
มาได้เลยนะโซนตรงนี้คืออะไรนะคะพี่
โซนตรงนี้หน้าสตูนิเทศศาสตร์เกษตรค่ะ
มาได้เลยนะบอกเลยนักศึกษางานดีค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขออนุญาตค่ะ
อันนี้คือชมรมเป็นเกี่ยวกับอะไรคะพี่
เป็นชมรมเทคนิคเกษตรค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตัวน้องๆของนักศึกษาพัฒนาการเกษตรค่ะ แล้วก็
คือเมื่อกี้เขามีคนบอกมาเขาบอกค่ะแนะนำว่าเข้ามาตรงนี้มันจะมีเป็นเกี่ยวกับสอยดาว แหมเราก็ต้องมาจัดแล้วเป็นเกี่ยวกับสอยดาวแล้วเกี่ยวกับเอาเงินไปใช้ทำเกี่ยวกับอะไรคะ
เงินนี้จะเอาไปทำค่ายบริจาคค่ายอาสา
ค่ายอาสา
ใช่ค่ะค่ายอาสาตรงนี้ค่ะ
เป็นเกี่ยวกับค่ายอาสาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็จะเกี่ยวกับการทำค่ายอาสาของเด็กเกษตรนะคะก็จะมีการเพิ่มทำแปลงเกษตรเตาเผาขยะปรับปรุงสนามทาสีรั้วหรือว่าซ่อมแซมระบบน้ำให้น้องๆค่ะ
ก็คือเงินตรงนี้เราก็มาช่วยเรื่องกิจกรรมตรงนี้ด้วย
ใช่ค่ะแล้วก็เราจะมีการลงชุมชนลงกับชาวบ้านนะคะเราจะมีการศึกษาล่วงหน้าแล้วว่าชาวบ้านนะคะขาดปัญหามีปัญหาด้านไหนเกี่ยวกับการเกษตรค่ะก็อย่างเช่นบางหมู่บ้านเนี่ยก็จะเป็นปัญหาเรื่องการ แมลงเราก็จะไปให้ความรู้ว่าเนี่ยแมลงตัวเนี้ยเราจะจัดการมันยังไงฆ่ามันยังไง
พี่คะแนะนำหน่อยได้ไหมคือถ้าสมมติว่าแบบเรามาปุ๊บสอยดาวเนี่ยเราต้องเล่นยังไงบ้างคะพี่
สอยดาวก่อนอื่นเลยนะคะนี่ลูกค้าเดินมาพี่คะหนูขอซื้อดาวหน่อยได้ไหมอย่างนี้
บาทละกี่ดวงดี
เอา3 ดวงค่ะอย่างนี้เขาจะ
อ๋อ
3 ให้เราอย่างนี้ค่ะ
อ๋ออย่างนี้เลยแล้วก็ไปจับตรงนู้นเลยใช่ไหมคะ
เราสามารถเดินเข้าไปจับดวงไหนก็ได้ถูกใจดวงไหนสอยลงนั้นเลยค่ะ แล้วเราก็จะเปิดเลขกันลุ้นเลขกันอย่างนี้ค่ะ20ได้ค่ะ
จ้าสองดวงค่ะ
ค่ะ
นี่มาครั้งแรกนี่แบบตื่นเต้นมากเพราะว่าเข้ามาปุ๊บมันนอกจากจะมีอาหารที่มีกิจกรรมด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเคได้แล้วค่ะแล้วไงต่อคะพี่จ๋า
แล้วเดี๋ยวเราจะเข้าครั้งข้างหน้า
เข้าทางนู้นนะ
ใช่
เราเข้าตรงนี้แล้วไงต่อคะพี่
เข้ามุมนี้ใช่ไหมเราก็จะยื่นบัตรให้พนักงาน
พนักงานม้วนไปแล้ว
กี่ใบกี่ใบครับสองใบ
สองค่ะ
เราหยิบได้สอง
อ๋อก็คืออันนี้ใช่ไหมคะ
เราจะกระตุกเชือกหรือเราจะดึงออกมาเลยก็ได้
นั้นเราจะขาเลือกเลยเอาอันนี้
ได้ค่ะ
น้องดึงไม่ออก <laughs> น้องรัดแน่นมาก
ดึงไม่ออกมีบริการไหมบริการ
ได้แล้วได้แล้ว
เดี๋ยว
สองอันนะ
ได้ค่ะ
เอาหยิบง่ายๆแล้วกันเนาะโอเคค่ะได้สองอันแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะเนี่ยต่อ
ทีนี้เราก็จะมีการลุ้นรางวัลเราก็จะมีลุ้นหมายเลข
ค่ะลุ้นรางวัล
อันนี้เบอร์9
เบอร์9ได้อะไรเอ่ย
เบอร์9
มาดูกันเลยค่ะของมีอะไรบ้าง
แล้วก็เบอร์17ค่ะ เบอร์9ค่ะเบอร์9ที่แปะโป
มีเบอร์9กับเบอร์เท่าไหร่นะคะ
17
17อันนี้ก็คือของที่ลุ้นรางวัลจากที่เราจับเมื่อกี้ใช่ไหม
ก็จะมีเครื่องใช้ไฟฟ้าด้วย
อ๋อก็คืออันนั้นรางวัลใหญ่เลยใช่ไหมคะพี่อ๋อเครื่องใช้ไฟฟ้ารางวัลใหญ่เลยนะ
ก็ของรางวัลก็จะมีการเปลี่ยนแปลงค่ะกันตลอดไปแล้วก็เงินส่วนนี้เราจะเอาไปทำค่ายอาสา
โอเคค่ะ อันนี้คือของที่หนูได้ใช่ไหมอันนี้มีแผ่นแปะผมแล้วก็มีอะไรคะพี่
Post-it ค่ะ
Post-it โอ้ยสีน่ารักมากเลย minimal minimal ได้แล้วค่ะเพื่อนๆ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ มาได้ตรงนี้เลยนะคะเพื่อนๆก็คือโซนเป็นสอยดาวเนาะ
ใช่ค่ะโซนนี้ก็จะมีร้านค้ามากมายเลย เงินตรงนี้ก็จะเอา
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
นี่ได้แล้ว
ได้นะครับ
ข้างในจะเป็นถ่ายรูปเหรอะคะพี่อ๋อโอเคไปแล้วค่ะ อันนี้ใช่หรือเปล่าใช่ไหมคะอันนี้เป็นถ่ายรูปใช่ไหมคะพี่แนะนำหนูหน่อยได้ไหมคะเห็นเขาบอกว่าตรงนี้เป็นถ่ายรูปเป็นต้องทำยังไงบ้างคะพี่
ค่ะตรงนี้นะคะก็จะเป็นนิทรรศการเกี่ยวกับข้างในจะเป็นโปรเจคเตอร์ถ่ายภาพค่ะจะเป็นนิทรรศการศิลป์เกี่ยวกับแสงสีค่ะ
แสงสี
ใช่
อันนี้ก็คือเราเข้าไปด้านในเลยใช่ไหมคะพี่หรือว่าตรงนี้
จะเสียค่าตั๋ว 20 บาทค่ะก็ถ่ายรูปลงอินสตาแกรมหรือว่าแล้วก็ติดแฮชแท็กแล้วก็เช็คอินสถานที่อะค่ะจะ100ลูกปัดฟรีค่ะ
อ๋อก็จะมีได้เพิ่มตรงนี้ด้วยมาเดี๋ยวร่วมกิจกรรมกันเลยค่ะอันนี้คือถ้าซื้อใบเดียวก็คือ20 บาทใช่ไหมหนูมาใบหนึ่งก่อนเลยค่ะพี่ อันนี้นะพี่เขาก็จะให้ใบตัวนี้มา
ใช่ค่ะตั๋วตรงนี้ค่ะ
คือส่วนนั้นที่จะได้ใบอธิษฐานคนละหนึ่งใบก็คือมีเรื่องการเงินมีเรื่องความรักแล้วก็มีสุขภาพครับผมที่สามารถเขียนอธิษฐานแล้วก็ห้อยได้เลย
อ๋อโอเคค่ะตอนนี้คือตามนี้นะแล้วก็เดินเข้าข้างในเลยใช่ไหมคะพี่ขอบคุณค่ะพี่คะหนูขออนุญาตถามเรื่องเกี่ยวกับกิจกรรมนิดนึงเมื่อกี้เราเสียตรงนู้นมาแล้วแล้วเราจะได้ใบนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทีนี้ต้องทำไงต่อคะพี่คะ
ค่ะก็จะมีผูกริบบิ้นนะคะเพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าเราเข้างานมาแล้ว
อ๋อเราเข้างานมาแล้ว
ใช่ค่ะ
ค่ะได้ค่ะ
ภายในงานนะคะก็จะเป็นการจัดแสงเสียงแสงสีนะคะแล้วก็เป็นนิทรรศการสำหรับถ่ายภาพค่ะ แล้วก็ถ้าถ่ายรูปนะคะเช็คอินแล้วก็ติดแฮชแท็กนะคะ ก็จะมีกิจกรรมลอยลูกปัดฟรี
อ๋อลอยลูกปัดฟรีเลยจากทางด้านหน้าเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะตรงนี้เลย
อ๋อค่ะ
สำหรับใครที่ขี้เกียจนะคะ ก็มีแบบขายแบบสำเร็จ
อ๋อมีแบบสำเร็จด้วยโอ้น่ารักมากเลย คือกิจกรรมเกี่ยวกับแสงสีเสียงคือตรงไหนคะคือด้านในนี่เหรอคะเข้าไปด้านในได้เลยใช่ไหมคะนั้นเดี๋ยวน้องเจ้าขาเข้าด้านในเลยนะคะ พี่นำทางเลยได้ไหมคะพี่ขอโทษ
ไปได้เลยค่ะ
ขออนุญาต
ไปเลยค่ะ
ขอโทษค่ะ นี่อุ้ยเข้าไปด้านในอุ้ยจัดสวยมากเลย นี่อันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะภายในงานก็มีอยู่หลากหลายฉากเลยก็สามารถเลือกถ่ายได้
ก็คือเข้ามาก็จะเป็นโซนต่างๆ ถ่ายรูปได้เลยฟรีสไตล์เลยเนาะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ถ้าอยากดูฉากเซตตรงนี้ก็สามารถดูได้เลือกดูได้ตามที่ชอบเลยค่ะ
เข้ามาหลักๆจะเป็นเหมือนบรรยากาศแนวธรรมชาติใช่ไหมคะพี่
ใช่ค่ะแนวธรรมชาติแนวความฝันแนวท้องฟ้าความผ่อนคลายอะไรประมาณนี้
เข้ามานี่คือสวยมากเพราะว่าถ่ายรูปนี่แสงคือมีแสงและสวยแน่นอน
ใช่ค่ะ อยู่ได้ทุกเซตถ่ายสวยทุกเซตเลยค่ะ อย่าลืมไปถ่ายกันนะคะ
ได้ค่ะนั่นเดี๋ยวขออนุญาตไปชมวิวแป๊บนะคะ ขอบคุณค่ะ ตอนนี้ก็เข้ามาด้านในแล้วนะบรรยากาศก็แบบเหมือนที่พี่บอกเลยนะคะ มันก็จะแบบเป็นเหมือนแบบธรรมชาติแล้วก็เป็นแบบเหมือนฝันนะจะเป็นเมฆเป็นอะไรอย่างงี้เนาะสวยงามมากแสงนี่คือสวยมากเลยอะเพื่อนๆคือแบบได้ฉากหลังที่สวยแล้วใช่ไหมแล้วแบบมีเมฆที่แบบลอยด้วยโอ้โหถ่ายรูปนี่คือต้องจัดแล้วคุยพี่น้องกันไม่ต้องเกรงใจค่ะ
ได้ครับ
โอเคค่ะเริ่มเลยเนาะโอเคค่ะพี่ขอโทษอย่างกิจกรรมอันนี้คือตอนนอกจากที่เราเข้ามาแล้วชมแบบบรรยากาศที่ถ่ายรูปได้มันจะมีโซน photo booth ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็คือทางร้าน photo booth เราเนี่ยได้จัดมา
ค่ะ
เป็นครั้งที่สองแล้ว
ครั้งที่สองแล้วเนาะ
ครั้งนี้จะมี3 template ให้เลือกครับต่อวัน
ก็คือสามารถเลือกได้เลยแล้วเราก็เข้าไปด้านในไปถ่ายรูปได้เลยเนาะ
ใช่ครับแล้วก็เดี๋ยวจ่ายสแกนจ่ายข้างหน้า
อ๋อโอเค
ใช่ครับแล้วก็เลือกพอประนานด้วยเช่นกัน
อ๋อเฟี้ยวเลยนั่นเดี๋ยวเข้าไปด้านในกันเลยนะคะ
ได้ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปชมบรรยากาศนิดนึงนะคะอันนี้นะคะก็คือจะเป็นโซน photo booth นะสวยมากเลยเขาก็จะถ่ายรูปให้เราเลยนะคะเพื่อนๆคือแบบแสงเสริงนี่คือจัดมาดีมาก
คนนั่งถัง
มีให้กำลังใจกันด้วย
ใช่ค่ะ
อ่ะอันนี้ก็คือ 20 บาทจะเป็น 3 ลูก มันต้องเที่ยงยังไงคะพี่ อยู่ประมาณจุดไหนอ๋อยืนอยู่อย่างนี้เนาะ
เดินเข้าไปแล้วอีตรงเส้นสีเขียวเหยียบเส้นหนึ่งเส้นแล้วก้าวเข้าไปหนึ่งก้าวนะคะ
ได้คือยืนตรงเส้นได้เลยแล้วคุณพี่ก็ปา
อย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วก็ปาได้เลย เราจะโยนดูไหมเนี่ย
แบบถอยนิดนึงจะตรงตัวนั้น
อย่างเงี้ยเหรอคะ
เอาเลย
ทำไมรู้สึกจิตใจมันไม่ดีเลยดูหนาวซิกๆเลย ขออนุญาตนะพี่อย่าโกรธหนูนะหนูไม่รู้ปาโดนเปล่า
ยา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 
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
ดันแม่น โดย เปียก โทษค่ะพี่
ไม่เป็นไรครับอยู่ได้
รอน้องขึ้นจากน้ำสักครู่นะคะ เอาไว้3 ลูก 20 7 ลูก 50พี่ มากี่คนก็ได้ตะกร้าเลย
โอเคโอเคแล้วค่ะขออนุญาตนะคะ
ให้เพื่อนตัวเองนั่งได้เลยนะคะ
คุณพี่ลวกสามลูกจะแม่นเกินไปมาก
หนูไม่รู้จะแม่นขนาดนั้นหรอกหนูไม่รู้จะแม่นขนาดนั้นหรอก มันแน่นเกินไป เดียวลูกค้าเต็มเลยเพื่อนๆ
ลูกแรกอีกไหมเนี่ย
แน่นๆทั้งนั้นเลยแต่ละคน
น้องตกไม่พักเลยอ่ะ3 ลูก 20 7 ลูก 50 15 ลูก 100คุณพี่ค่ะเงินสดก็ได้เงินโอนให้คุณเปียกเชิญได้เลยจ้ะพี่จ๋า
น้องแม่นมากเลยอะ
น้องปลาแม่
น้องปลาไม่หนักเมื่อกี้
เอาแล้วตอนปลาลวก
ตั้งใจเหมือนกันนะน้องเนี่ย กะเอาให้ลงไม่ได้อะ เย้
3 ลูก 20 7 ลูก 50
เมื่อกี้ชมบรรยากาศไปแล้วนะคะเพื่อนๆน้องเจ้าขานะคะ ก็ขอจบคลิปนี้นะเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ที่เราพาเพื่อนๆนะคะ มาอยู่โซนนักศึกษานะคะ ของกินนักศึกษาเยอะมาก แล้วก็มีเกมให้เล่นด้วยโอ้โห น้องปายก็โคตรแน่นเลย ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะกันเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกิ๊งๆเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเจ้าขาด้วยนะคะน้องเจ้าขาจบคลิปเรื่องนี้ค่ะนะคะบ๊ายบาย
ลูก 27 ลูก 50 15 ลูก 100